สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุผู้สุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านเซิน กับพ่อแป้งเพิ่นจะมาฝากจักโตเนาะพี่น้องเข้าไปสอบถามพ่อแป้งกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมพ่อแป้งบ้านเซินขายเสื้อผ้าที่เก่าครับ
ครับมื้อนี้เขาจะมาเปิดจักโตครับ
นี่ม่านท้องแก่ ตัวหนึ่งครับแล้วกับแม่สาวสองตัวครับ
อ๋อครับ แม่นี่เพิ่นมีชื่อบ่ครับแม่นี่
อันนี้อี ใส่ท้องหนึ่งครับ
ครับเพิ่นเป็นเล่าก่อเพิ่นมาจากทางใดครับ
เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเนาะ
พันเนื้อครับ
เป็นเจ้าเนื้อนะครับเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นครับแผ่นหลังบักใหญ่นะครับแผ่นหลังหนาใหญ่หนังหนาซายใหญ่ครับพี่น้อง เล็บน้อยกอดม่นดี บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
140
140
ครับ
สถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่ครับ
นี่เรียบร้อยแล้วท้องแก่แล้วครับ
ท้องแก่
ที่เขา 10 เดือนแล้วครับหีเริ่มบวมแล้วเด้ครับเนี่ย
ครับได้10 เดือนแล้วเนาะใกล้สิออกแล้วเนาะครับ
ครับ ครับ
ผู้ใดเห็นแล้วอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ จังติดต่อพ่อแป้งเข้ามา เด้อครับพี่น้อง ได้กินน่องพร้อมนี่ครับใกล้ออกแล้วครับนี่ ครับใกล้สิออกแล้วนะครับ ออกใกล้ออกเร็วๆนะครับแม่นี่สองกิมนะครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาเพื่อสนใจอยากได้ ไป เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก ผสมกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
พอพันตัวใหญ่อยู่ครับ
พ่อพันธุ์ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ค่อยมาเบิ่งมาถาม
ทับโตครับทับโต
ครับทับโตนะครับพี่น้อง
ครับ
ก็ค่อยสอบถามพ่อแป้งเขามาครับพี่น้องถ้าสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกันนะครับท้องที่ใดแล้วครับ
อันนี้ท้องสองมาท่านก็แต่ว่าผมซื้อมา
ท้องที่สองเนาะ
สอง ครับท้องสอง
ครับเบิ่ง บักเผาใหญ่ครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาบ่มีตำหนิเอาก้มหัวลงจะบาดนะครับเบิ่งหน้าเพิ่นนะครับเบิ่งหน้ามีขวัญสองทางเขาเปิดดีครับพี่น้องหัวหนูหัวโน้นดีแม่นี่
ครับหู
ครับเพื่อสนใจ
หูดีครับ
หูเนาะ
ครับบ่หิวหญ้า
ครับเบิ่ง ลำตัว แผ่นหลังหนาใหญ่ครับพี่น้องครับ ใกล้ออกแล้วครับความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
140ครับ
140นะครับพี่น้องประกันเนาะ
ครับครับ
ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนนะครับแม่นี่ครับเอาไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้อง
ครับ หู
โหเอาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้17,500
17,500ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
175,000 บาทแม่นบ่ครับกลับมาเบิ่งมาชมเอาเนาะต่อรองได้ครับ
ครับ
เบิ่งนะครับอ่างใหญ่อ่างลึกดีแม่นี่ครับลำตัวหนา ครับโครงสร้างดีครับเบิ่งท้าย ก็ โคนหางใหญ่หางสวย สองจิ้มครับพี่น้องเลี้ยงลูกดีครับแม่นี่ยืนนิ่งดี ครับเพื่อใดสนใจก็จัง ติดต่อพ่อแป้งเข้ามาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
080
080
783
783
4900
900ครับกลับมาเบิ่งมาชมเอานะครับ พี่น้องครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับ เพื่ออยากได้แม่พันธุ์ สูง140เนาะ
ครับ
ครับกระท้องใกล้จะออกแล้วครับ พี่น้องใกล้จะออกแล้ว
ครับ
เอาไปได้กินน่องได้ลูกพร้อมเปิดหนึ่งได้สองครับ พี่น้อง ครับตัวต่อไป
ลูกแรกกับตัวแม่ครับ
ครับ อันนี้ก็ครับ
ว่าลูกแรกกับตัวแม่
อ๋อลูกแรกตัวแม่เนาะเอาไปรุ่นตัวแม่อีกนะครับ
ครับ ครับ
พี่น้อง ครับกลับมาเบิ่งมาชมเอาครับ อยู่บ้านเซินครับ พี่น้องเป็นเตาไปเลี้ยงครับแม่นี่ครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับตัวต่อไปครับพี่น้อง ครับมาชมแม่ที่สองครับ พี่น้อง แม่ที่สองนี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับ
คือสาวดอกเหล้า
สาวดอกเล่าเนาะเล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับแม่นี่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเนาะ
เนื้อ
ครับ เป็นเจ้าเนื้อ
ครับ
เป็นสันเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นครับ พี่น้อง แผ่นหลังบักง่ายนะครับ เป็นสีดอกเล่าสวยแม่นี่อ่างยาว อ่างลึกอ่างใหญ่ดีครับ หนังหนาซาใหญ่ครับ มีขวัญหาบเงินหาบทอง ครับ พี่น้องเบิ่ง ปั้นท้ายเพิ่น ครับ ท้ายโคนหางใหญ่ หางเลยเข้าพี่น้องหางดีครับนมซีเต้าน้อยๆงามๆครับ พี่น้องเบิ่ง ครับลำโตดีครับ อายุเพิ่นได้ยักปีแล้วครับแม่นี่
2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือนเนาะ
ครับ พร้อมผสมแล้วครับใกล้แล้ว
พร้อมผสมเนาะครับเบิ่ง
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
134ครับ
134เนาะครับเบิ่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ ครับ
เรียบน้อยกอดม่นดีครับแม่นี่ครับ เบิ่งด้านหน้าครับ พี่น้อง เบิ่งเป็นหัวหมอท้องเขาเปิดดีครับ พี่น้องครับเบิ่ง สองอ่องนะครับเอื้อบักเผาใหญ่ แข้งเล็บขาดี ครับเบิ่งครับย่างจะบาดนะครับ นี่เพิ่นย่างให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพื่อตัดสินใจจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง ครับเอาครับเบิ่ง ทำตัวสวยครับ ครับเบิ่งท้ายก็ดีค้นหางง่ายดีครับ นมซีเต้าครับ ความสูงเพิ่นเท่าใดครับ
134ครับ
134เนาะประกันความสูง
ครับ
ครับ เปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้ผมห้อง85ครับเกษตรกรครับ
80 85เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอแป้งครับ มีรถรับส่งเนาะ
ครับ
ครับมีรถรับส่งพี่น้อง ก็โทรเข้ามาหาพอแป้งครับ บริการมีรถรับส่งให้ถึงหม่องถึงที่ครับพี่น้องเพื่อผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยง เป็นแม่นางครับ ใกล้จะพร้อม ผสมพันธุ์แล้วเนาะ
ครับ
ครับ ครับสวยๆเลยครับแม่นี่เปิดอยู่ที่ 85,000 บาทเนาะ
ครับ
ครับ ครับตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามนี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับ
อันนี้อี นั่นตัวเนี่ยครับอีอันอีขาว
อีขาวเนาะ
ครับ
ครับเราก่อเพิ่นมาจากทางไหนครับนี่
อันนี้ก็ซื้อเขาเจ้ามาแต่ว่าเป็นเสื้อสายดีอยู่ครับ
ครับเสื้อสายพัฒนามาแล้วเนาะ
ครับสายพัฒนามาแล้วครับ
แม่นี่ พัฒนามาแล้วกับเบิ่งเอาพี่น้อง
ครับ
กับเป็นแม่นางเนาะเป็นแม่นางเพิ่นได้ยักปีแล้วครับแม่นี่
ครับ อันนี้ได้ปี7 เดือนครับ
ปี7 เดือนแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งกับมีขวัญคือกันครับพี่น้องขวัญเกี่ยวมา ด้านหลังเกี่ยวมาด้านหน้านะครับพี่น้องกับขวัญหาบเงินหาบทอง ลำโตหนาดี
ครับ
อ่างลึกดีครับพี่น้องนี่แม่นี่ก็ เป็นเต่าไปเลี้ยงครับพี่น้องนี่ก็แข้งขาดี
ขาไง
เล็บน้อยกอดม่นดีครับพี่น้องครับมาเบิงด้านหน้าครับ เป็นตาแต้มดีครับแม่นี่
โหนกดีพัฒนันครับเป็นเนี่ย
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับเออบอกเผาใหญ่ เล็บน้อยกอดม่นดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่ก็หัวหมอท้องเขาเปิดดีครับแม่นี่เอาดึงขึ้นมาพี่เลยครับ ดึงขึ้นมาพี่น้องเฮาชม
ครบเบิดเป็นเนี่ยตา
เพื่อตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ครับเบิ่ง ครับเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับท้ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับเบิ่งกับโคนหางใหญ่ หางสวยนมซีเต้าน้อยๆงามๆครับพี่น้องครับบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
แข้งขาดีเล็บน้อยกอดม่นดีครับแม่นี่ครับอัตลักษณ์ดีครับ อ่างดีครับ สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง130ครับ
สูง130ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นก็ จะ แดนห้นดีนะครับพี่น้องก็ อยู่แดดครับวันนี้ก็ทาอยู่แดดชัดๆให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพื่อเป็นอยากเอาไปเลี้ยงกันครับกลับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอแป้งเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้75ครับ
75เนาะ
ครับ
ครับก็75ก็บ่ถึงแสนครับพี่น้องก็
ครับ
มาเบิ่งมาชมเอาต่อรองเอาเนาะ
ไงขาไงครับตัวนี้
ครับ ขาใหญ่ดีครับ
ครับหนาไงตาแต้มจ้ำจ้ำครบเบิดครับตัวนี้
ครับ 75,000 บาทแม่นบ่ครับ
ครับ
75,000ก็มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพอแป้งมาต่อรองเอานะครับพี่น้องครับอยู่บ้านเซินจัดมา สองแม่นางกับอีกแม่
ของแก
ท้องแก่ตัวหนึ่งเนาะครับกลับมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ ก็บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
080
080
783
783
4900
4900กับพ่อแป้งเด้อครับพี่น้องก็อยากได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขาก็ต่อรองได้ก็มีรถรับส่ง
ครับ
มีรถรับส่งครับพี่น้องครับก็มาคุยมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องก็มาคุยกับพ่อแป้งเบิ่งเอานะครับ75,000 บาท ลำโตดีหนาดีนะครับเลี้ยงง่ายเนาะ
ครับกินยาดีครับ
กินยาดีครับนี่เบื้องหน้าเพิ่นนะครับ เบื้องหน้าเพิ่นหัวโหนกหัวโน้นดีครับพี่น้อง ครับเบื้อง เขาหัวหมอท้องครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ